จริงความคิดของแต่ละคนที่เป็นยำคิดยำทำนะคะอาจจะมีมาได้หลากหลายเลยนะคะแต่ว่าขอจัดอันดับสียอันดับที่พบบ่อยนะคะอันดับแรกเลยนะคะก็เป็นเรื่องของสงสัยในเรื่องของความสะอาดนะคะ <c oughs> <c oughs> หรือว่าความคิดแบบกลัวเชื้อโรคนะคะ <c oughs> กลัวความสกรปรกตรงนี้ความคิดก็จะผุดขึ้นมาเองนะคะแล้วก็ซ้ำๆจนทำให้หลายคนก็มีพฤติกรรมที่ล้อกันไปก็คือเขาจะล้างมือบ่อย นะคะเช็คในเรื่องของความสะอาดหรือบางคนเนี่ยก็จะเห็นเป็นพฤติกรรมว่าเขาไม่ค่อยอยากเปิดปิดจับลูกบิดประตูอะไรเงี้ยด้วย แล้วก็ช่วงโควิดค่ะคก็จะเป็นช่วงที่เราต้องกลัวเชื้อโรคนะคะเราต้องสะอาดกันมากๆเลยนะคะคก็ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในบริบทของคําแนะนานะคะว่าทําอะไรแต่ละอย่างต้องล้างมือนะนะคะต้องให้ชัวร์ให้สะอาดนะตรงนี้ก็อาจจะไม่ใช่ภาวะแบบยําขีดยาทำําก็ได้นะคะค่ะแต่ก็ต้องบอกค่ะคนที่เป็นยําขีดยาทำเนี่ยก็อาการมากขึ้นในช่วงโควิด นะะามีเหมือนกันนะคะคนที่เขาเน้นในเรื่องของกลัวความสกปรกเนี่ยเขาก็จะเป็นมากขึ้นก็ได้นะคะความคิดแบบที่สองนะคะก็คือเป็นเรื่องของความถูกต้องความเป๊ะนะคะว่าเขาทําหรือยังนะคะทําแล้วหรือเปล่าเสร็จแล้วหรือเปล่าก็คือเช่นเปิดปิดไฟทําแล้วหรือยังรถของเราล็อกไหมบ้านของเราล็อกเรียบร้อยไหมนะคะตรงนี้เนี่ยเขาต้องเช็คบ่อย นะคะ <laughs> เขาจะมีพฤติกรรมชอบเช็คนะคะ <laughs> อย่างที่สามเลยก็คือคนที่มักมีความคิดที่ผุดขึ้นมาเป็นความคิดที่ไม่ควรคิด <laughs> อย่างเช่นบางคนเนี่ยจะเป็นลักษณะว่าเนื่องจากความคิดเขาไม่ได้อยากจะคิดนะคะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นความคิดที่พอเขาคิดมาแล้วเนี่ยเขารู้ว่าเฮ้ยมันไม่ควรนะ <laughs> เช่นลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลบหลู่สิ่งที่ควรค่าแก่การบูชาแบบนี้ค่ะเช่นบางคนเนี่ย <laughs> ความคิดแบบอยากสะบด ต่อหน้าพระพุทธรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้การกระทําของเขาที่จะมาลบล้างความกังวลที่เกิดขึ้นจากความคิดเนี้ยก็อาจจะต้องเป็นกราบไหว้ขอโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคือเขารู้สึกผิดตามติดขึ้นมาทันทีหลังจากเกิดความคิดนั้นใช่ค่ะก็จะเห็นได้ว่าต้องกล่าวบทสวดมนต์ต้องกล่าวขอขมาแบบเนี้ยวันละหลายหลายรอบนะคะก็จะมีแบบนี้เหมือนกันนะคะ หรือสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของความคิดแบบชอบความสมมาตรนะคะความเรียงลำดับนะคะนึกออกเลยค่ะเป็นแบบว่าชอบมีความมุมฉากหรือว่ามีความอะไรที่มันต้องนะคะเรียบอะไรเงี้ยนะคะเช่นอาจจะต้องเรียงของเรียงลำดับจากเปใช่ค่ะนะต้องมีออเดอร์นะคะใหญ่ไปเล็กเท่านั้นห้ามสลับที่สีต้องขาวก่อน แล้วก็ค่อยดำอะไรอย่างเงี้ยน,นะคะอันนี้ก็จะเป็น4ลักษณะนะคะคที่พบได้บ่อยนะคะคบพบกับ Well Being สุขภาพดีชีวิตดีสร้างได้ทุกวันจันร์ทเวลา18นาฬิกาที่มหิดล Channel Podcast ผ่านช่องทาง f Facebook มหิดล n n e l YouTube มหิดล h h a n n e l a p p l e PODCAST Spotify Anchor j กิลู ดำเนินรายการโดยอาจารย์เต้ระพีบุญเปลื้อง